คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องนานาชาติพันธุ์ในกรุงรัตนโกสินทร์นะครับซึ่งเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากเลย ต้องอย่าลืมว่าประเทศไทยอยู่กลาง พื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เองก็อยู่ตรงกลางพื้นที่ของโลกนะครับซึ่งอยู่ท่ามกลางการเส้นการค้าขายเส้นทางการค้าขายนะครับจากตะวันตกสู่ตะวันออกนะครับนะเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่หมุดหมายมาแต่โบราณนะครับที่ชาวตะวันตกชาวตะวันออกนะครับชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาตั้งถิ่นฐานนะครับคราวนี้ในกรุงรัตนโกสินทร์เองเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่แหล่งรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวตะวันตกชาวจีนนะครับชาวมุสลิมนะครับแล้วก็แม้แต่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เองก็ต้องอย่าลืมว่า มีการเคลื่อนย้ายอพยพกันโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นภัยสงครามไม่ว่าจะเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร เข้ามาค้าขายนะครับหรือเข้ามาด้วยกิจการอื่นนะครับอย่างเช่นชาวมอญเป็นต้นนะครับสำหรับ อย่างเช่นชาวมุสลิมเนี่ยนะฮะที่เดินทางเข้ามาจากตะวันตกนะครับนะจากไม่ว่าจะเป็นโลกอาหรับหรืออินเดียตอนนั้นที่เป็นชาวมุสลิมหรือว่าแม้ แต่ตอนนั้นเนี่ยในเอเชียตะอาคเนย์ใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศอินโดนีเซียประเทศมาเลเซียปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ภายใต้วัฒนธรรมอิสลามนะครับก็คนกลุ่มนี้ก็เข้ามาตั้งถิ่นฐานนะครับในกรุงเทพนะครับไม่ว่าจะเป็นทางแถบ ทางใต้ของกรุงเทพนะครับหรือว่าทางตะวันออกของกรุงเทพนะครับนะในทางใต้เนี่ยนะครับมีมัสยิดที่สำคัญนะครับอย่างเช่นมัสยิดฮารูนนะครับที่เป็นหลักฐานนะครับของชาวมุสลิมที่เข้ามาตั้งอยู่แถบ บางรักนะครับนะฮะหรือแถวถนนเจริญกรุงนะครับซึ่งก็ ได้ทราบว่ามีมัสยิดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3นะครับแล้วก็พอต่อมาในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยมีการสร้างมัสยิดนะฮะที่ได้รับอิทธิพลตะวันตกขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับศิลปะอิสลามนะครับในประเทศไทยมีลักษณะพิเศษแตกต่างจากศิลปะอิสลามที่อื่นในโลกนะครับก็คือใช้ ซุ้มนะฮะมิรอบและมิมบัรนะครับที่ ทำเป็นอาคารเครื่องไม้นะครับทำเป็นเหมือนกับประทุนเรือนะครับใส่เข้าไปนะครับในพื้นที่ทางด้านทิศตะวันตกนะครับของมัสยิดที่เรียกว่าทิศกิบลัตนะครับซึ่งเป็นทิศที่สำหรับชาวมุสลิมหันหน้านะครับทำละหมาดไปทางเมืองมักกะนะครับนะฮะอันนี้เนี่ยแต่ที่แตกต่างที่บอกว่าแตกต่างจากที่อื่นก็เพราะว่าที่อื่นเนี่ยเขามักจะทำเป็นซุ้มนะครับแล้วก็ทำเป็นธรรมาสน์นะครับที่ก่ออิฐนะหรือสร้างด้วยหินนะครับแต่ศิลปะไทยนะครับในภาคกลางกลับทำเป็นทรงประทุนเรือนะครับอันนี้นะฮะที่น่าสนใจนะครับ สำหรับอีกหลักฐานหนึ่งนะครับที่แสดงให้เห็นถึงการเข้ามาของชาวต่างชาตินะครับในกรุงเทพเนี่ยนะฮะในกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือ เจดีย์มอญนะครับเจดีย์มอญเนี่ยนะครับเป็นสัญลักษณ์ของชาวมอญนะครับที่อพยพมาจากทางภาคใต้ของประเทศพม่านะครับเข้ามาในกรุงรัตนโกสินทร์ด้วยการเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในระยะแรกนะครับพอถัดมานะครับชาวมอญพยายามที่จะรักษาอัตลักษณ์ของตนเองนะครับในประการหนึ่งอีกประการหนึ่งก็คือรำลึกถึงเจดีย์นะครับที่สำคัญในอาณาจักรมอญสององค์ก็คือเจดีย์ชเวมอดอนแล้วก็ชเวดากองนะครับที่เมืองหงสาวดีและเมืองย่างกุ้งนะครับด้วยเหตุนี้นะเขาจึงสร้างเจดีย์แบบมอญขึ้นมาเจดีย์แบบมอญคือเจดีย์ที่มีฐานลาดแผ่นะครับนะฐานอยู่ในผังแปดเหลี่ยมบ้างหรือว่า ย่อมุมบ้างนะครับเจดีย์ลักษณะเช่นนี้เนี่ยเราจะพบมากเลยในหมู่บ้านนะฮะในชุมชนของชาวมอญนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสามโคกนะครับทางเกาะเกร็ดแล้วก็ทางพระประแดงนะครับนะฮะซึ่งตัวอย่างสำคัญเลยก็คือที่วัดปรมายิกาวาสนะครับใน จังหวัดนนทบุรีนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ หลักฐานสำคัญนะครับของการตั้งถิ่นฐานของชาวมอญ
ค่ะในช่วงรัตนโกสินทร์นะคะนอกจากจะมี ชาวมุสลิมแล้วจริงๆก็จะมีชาติพันธุ์อื่นอีกนะคะที่สำคัญก็จะเป็นชนชาติจีนนะคะซึ่งก็อพยพกันมาอย่างยาวนานละแล้วก็ในช่วงสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยก็อพยพมาระลอกใหญ่นะคะหลายครั้ง หลักฐานที่สำคัญอันนึงนะคะก็คือการสร้างศาสนสถานอันหนึ่งก็มีทั้งศาลเจ้า มีทั้งวัดนะคะในพุทธศาสนามหายานนะคะวัดหนึ่งที่ จะยกตัวอย่างว่าเป็นตัวแทนของ ความเป็นชาติพันธุ์จีนนะคะก็คือวัดมังกรกมลาวาสนะคะหรือว่าเรารู้จักกันในนามของวัดเล่งเน่ยยี่นะคะที่ทางโซนเยาวราช วัดแห่งนี้ ตามประวัตินะคะสร้างในช่วงสมัยรัชกาลที่5นะคะโดยที่ ชาวจีนก็มีส่วนหนึ่งนะคะร่วมบริจาคนะคะแล้วก็ ราชสำนักสยามก็ช่วยอุปถัมภ์ด้วยนะคะ วัดแห่งนี้เนี่ยปัจจุบันก็เราก็จะเห็นว่าเป็นศูนย์กลางของความเชื่อของชาวจีนอยู่นะคะซึ่งก็สืบเนื่องมาจากสมัยรัชกาลที่5เนี่ยแหละ ทีนี้ถ้าเรามามองในส่วนของงานศิลปกรรมนะคะเราก็จะเห็นความหลากหลาย แล้วก็ทั้งในเรื่องของเชิงรูปแบบและความเชื่อนะคะในด้านรูปแบบเนี่ยก่อนอื่นอาจจะต้องเกริ่นนิดนึงว่า คนจีนอพยพนะคะในกรุงเทพเนี่ยในช่วงรัตนโกสินทร์เนี่ยก็จะมีอยู่หลายกลุ่มชาติพันธุ์นะคะมีทั้ง แต้จิ๋วมีทั้งฮกเกี้ยนมีทั้งไหหลำมีทั้งกวางตุ้งมีทั้งแคะนะคะ ถ้าเราดูรูปแบบของงานสถาปัตย์ ของวัดมังกรกมลาวาสเนี่ยเราก็จะเห็นความผสมผสานของตัวสถาปัตย์ที่แสดงถึงกลุ่มภาษาที่แตกต่างกันด้วยนะคะ อย่างเช่นในส่วนของตัวซุ้มประตูทางเข้าวัดมังกรกมลาวาสเนี่ยเราจะเห็นว่า ลักษณะของตัวซุ้มประตูเนี่ยที่มีลักษณะของสันหลังคาแอ่นโค้งนะคะเราก็ซ้อนกัน2ชั้นแบบนี้ ลักษณะเช่นนี้นะคะเราจะเห็นว่ามันเป็นรูปแบบงานสถาปัตย์ที่นิยมในกลุ่มของบ้านเกิดของพวกชาวจีนฮกเกี้ยน ซึ่งเราจะเรียกกันว่า หมิ่นหนานนะคะเป็นแบบสถาปัตยกรรมแบบหมิ่นหนาน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราลองไปดูหลังคาในจุดอื่นๆนะคะเราอาจจะเห็นว่าอุ๊ยบางแบบมันดูเป็นแบบแต้จิ๋วนะคะอย่างเช่น ลักษณะที่แต้จิ๋วชอบทำนะคะหรืองานสถาปัตย์เฉาซ่านเนี่ยก็คือหน้าบันที่เป็นทรง หลายท่านอาจจะคุ้นกับหน้าบันสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะแบบสถาปัตย์ไทยแต่ว่า ของกลุ่มแต้จิ๋วเองเนี่ยตรงยอดจั่วเนี่ยบางครั้งเขาอาจจะทำเป็นรูปเลขาคณิตทรงอื่นๆนะคะอย่างเช่นเป็นรูปเหลี่ยมหรือว่าเป็นคลื่นโค้งคล้ายๆคลื่นน้ำนะคะซึ่งลักษณะเช่นนี้เราก็พบอยู่ใน ตัวของวัดมังกรกมลาวาสเช่นกันเพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่ามันมีการผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมที่นิยมตามกลุ่มถิ่นภาษาต่างๆที่อพยพเข้ามาด้วยซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกเลยคืออย่างในจีนเนี่ย แต่ละที่เขาอยู่กันห่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการผสมผสานมันจะค่อนข้างยากแต่ว่าเมื่อคนจีนแต่ละกลุ่มภาษาอพยพเข้ามาแล้วเขาอยู่ใกล้ๆกันนะคะแน่นอนเราจะเห็นว่ามีการแต่งงานข้ามกลุ่มภาษาเพราะฉะนั้นเรื่องของรูปแบบศิลปกรรมมันก็ต้องผสมผสานเช่นกันซึ่งมันก็จะสอดคล้องนะคะกับตัวประวัติศาสตร์ที่พูดถึงว่าชาวจีนอพยพเนี่ยร่วมกันนะศรัทธาแล้วก็บริจาคเพื่อสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นนะคะทีนี้อีกประเด็นหนึ่งคือในเรื่องของความเชื่อนะคะซึ่งก็น่าสนใจ ตัวของวัดมังกรกมลาวาสเองเนี่ยตัวของพระประธานนะคะ ก็จะต่างจาก วัดที่เราคุ้นเคยในไทยนะอย่างบ้านเราเราจะเห็นพระประธานแค่หนึ่งองค์นะซึ่งนั่นหมายถึง พระพุทธเจ้าศากยมุนีที่เราคุ้นเคยกันแต่ว่าในทางสายมหายานเนี่ย พระประธานพระพุทธรูปประธานเราจะเห็นว่าจะมีทั้งหมด3องค์นะคะ ถ้าไล่เรียงกันไปก็คือตัวขององค์กลางนะคะก็คือหมายถึงพระพุทธเจ้าศากยมุนีเนี่ยแหละค่ะทีนี้เราให้ลองจินตนาการเล่นๆว่าอย่างเช่นพอสมมติเราเดินเข้าไปแล้วเราหันหน้าเข้าสู่พระประธานนะคะ ด้านขวานะคะก็คือหมายถึงพระพุทธเจ้าไภสัชยคุรุนะคะส่วนด้านซ้ายนะคะก็คือหมายถึงพระพุทธเจ้าอมิตภะซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งสองพระองค์นะคะก็จะมีสถานะสำคัญอย่างมากนะคะในความเชื่อของพุทธศาสนามหายานซึ่งเป็นความเชื่อหลักของ ชาวจีน กับนอกจากนั้นนะคะความเป็นจีนเนี่ยวัฒนธรรมเขาค่อนข้างจะเลื่อนไหลนะคือมีความยืดหยุ่นสูงนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีการนับถือพุทธศาสนาแต่ว่าแน่นอนเขาก็จะมีความเชื่อพื้นถิ่นอื่นๆเช่นเรื่องของการบูชาเทพเจ้าในศาสนาเต้าหรือเต๋าเพราะฉะนั้นอย่างในวัดมังกรกมลาวาสเองเนี่ยเราเดินไปเราจะเห็นว่าโอ้มีเทพปุนเถากงมีเทพไทสวยเอียะนะหลายท่านที่อาจจะเวลาแก้ชงไงต้องไปวัดมังกรอะไรเงี้ยนะคะก็จะเห็นว่ามีเทพเจ้าแบบเต๋าอยู่ด้วยกับในขณะเดียวกันนะคะเมื่อ วัดแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นนะคะ ในพื้นที่ที่เป็นกรุงเทพ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีกลุ่มศรัทธากลุ่มใหม่เกิดขึ้นนั่นคือ คนพื้นที่นั่นเองนะคะก็คือชาวไทยหรือชาวสยามนะคะหลักฐานที่สำคัญในวัดเราก็จะเห็นเลยว่า จะมีพระพุทธรูปทรงเครื่องจำนวนมากนะคะที่ประดิษฐานอยู่ในวัดเช่นกันนะซึ่งส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากราชสำนักสยามที่อุทิศถวายนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่ได้กล่าวไปนะคะว่าตัววัดมังกรกมลาวาสเนี่ยจึงเป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความ มีตัวตนนะของชาวจีนหลายกลุ่มภาษาในกรุงเทพนะคะและแสดงให้เห็นถึงการเปิดรับวัฒนธรรมใหม่ๆและผสมผสานจนกลายเป็นเอกลักษณ์ของชาวจีนพ้นทะเลในกรุงเทพเองค่ะ